อะไรนะ อยากได้รถน้ำท่วมเหรอ เห็นราคาเราสิ ได้รถปีใหม่ ราคาถูก ชอบ พวกชอบซ่อมรถ เราลองมาเลี่ยงซื้อรถน้ำไม่ท่วมดีกว่า เพราะว่าอะไรบ้าง มาเหลาก่อน ถ้ารถน้ำท่วม ถ้าบังเอิญรถรุ่นนั้นอ่ะ มันเป็นรถกระบะที่ปีเก่าๆหน่อย เทคโนโลยียังไม่มาก รถพวกนี้อาจจะฟื้นคืนชีพให้กลับมาใกล้เคียงรถปกติได้ แต่มันก็ทำไม่ได้เรื่องส่วนของตัวถังนะครับ เพราะว่าเวลาตัวถังจมน้ำแล้วเนี่ย สิ่งที่จะได้รับผลกระทบเลยนอกจากระบบไฟ ถ้าโชคดีไอ้รุ่นนั้นระบบไฟมันน้อย ก็เปลี่ยนสายไฟยกชุดพอได้ แต่สิ่งที่แก้ไขไม่ได้เลยคือภายในครับ ภายในต้องเปลี่ยนใหม่หมด ซึ่งว่าถ้าเปลี่ยนใหม่หมดแล้วเนี่ย มันเกินราคาตัวรถแน่นอน ฉะนั้นไม่คุ้ม โดยส่วนใหญ่ที่เขาทำกัน เขาก็แค่ทำบางส่วนก็พอถูๆไถๆไปได้ แต่มันก็จะมีสิ่งที่ฟ้องอีกคือพรม การเปลี่ยนพรมยกชุดก็แพงอีกนะฮะ ซึ่งถ้าเบิกพรมใหม่มันก็ไม่คุ้มราคารถถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆ ฉะนั้นแนะนำเลี่ยงได้เลี่ยงครับ อย่าไปซื้อครับ ต่อให้เรามีปัญญาที่จะซ่อมให้เครื่องยนต์มันสมบูรณ์ ช่วงล่างมันสมบูรณ์ เราก็จะไปตกม้าตายตรงที่ body ตัวถัง เพราะตามซอกมุมอับต่างๆเนี่ยที่มันไม่สามารถล้างให้ละเอียดและไม่สามารถทำสีใหม่ได้ ตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นคราบสนิมแล้วก็ลามไปทั่วทั้งคันครับ เราใช้เงินปั้นรถคันนั้นไปเท่าไหร่เนี่ยเสียตังค์เปล่าครับ มันก็ใช้ได้ชั่วพักชั่วครู่ฮะ ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงฮะ จริงๆมันก็มีวิธีดูว่ารถน้ำท่วมเนี่ยมันดูคร่าวๆได้ยังไง เอาแบบ user เลยนะ คนใช้งานบ้านๆเลยไม่ต้องช่าง เราก็สามารถดูเบื้องต้นได้ครับ อย่างเปิดฝากระโปรงมาก่อนเลย เราดู แผ่นรองกันความร้อนใต้ฝากระโปรงครับ มันเป็นของเดิมโรงงานไหม ของเดิมโรงงานโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นผ้าสังเคราะห์ เพราะว่ามันต้องการลดอุณหภูมิและเก็บเสียงครับ ถ้าเขาทำมาใหม่เป็นพวกหนังเป็นพลาสติกเป็นอะไรที่มันแค่ซับเสียงได้ แต่ไม่ใช่ของเดิมโรงงาน ก็เป็นตัวสังเกตอันหนึ่งครับ แล้วก็พวกน็อตต่างๆครับที่มีการขันฮะ เพราะพวกนี้มันจะมีคราบสนิมครับเวลามันแช่น้ำอยู่นานๆ พวกนี้จะแก้ไม่หายครับ เราก็ดูภายในรถครับ รอยต่อที่มันมีจุดเชื่อมต่างๆฮะ ตรงบานพับแต่ละจุดเนี่ยมันมีคราบสนิมไหมครับ การทำสีนะมันทำได้แค่รอบนอกครับฮะ ตรงภายในในจุดที่มันมีการขันน็อตอะไรสิ่งพวกนี้มันทำไม่ได้ แล้วยิ่งรถแช่น้ำนานๆมันก็จะเห็นและอีกจุดหนึ่งก็คือเราต้องถอด ยางขอบประตูครับดึงลงมา แล้วก็ดูซิว่าซอกข้างในเนี่ยมันจะมีคราบสนิมบางๆไหมรถพวกนี้ถ้ารถจมน้ำยิ่งปีเก่ายิ่งเห็นชัดครับ เพราะว่ารถปีเก่ามันก็พร้อมจะเป็นสนิมอยู่แล้วครับนะฮะถ้าแช่น้ำเข้าไปสักอาทิตย์2อาทิตย์เท่านั้นแหละรู้เรื่องเลยครับ แล้วก็เรามาคุยถึงข้อเสียของรถจมน้ำนะครับเผื่อเราอยากได้จริงๆเพราะราคามันถูก ยิ่งรถระบบไฟมากๆนะครับต้องไปลุ้นกับระบบไฟครับพวกระบบ ECU หรือระบบต่างๆที่มีกล่องฟิวส์ถ้าไม่ได้เปลี่ยนครบทั้งระบบ มันก็พร้อมที่จะ error ได้ตลอดเวลาครับ ตัวเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เวลาแช่น้ำนานๆเนี่ยถ้าจะทำให้ถึงจริงๆ ก็ต้อง ยกออกมาแทบจะโอเวอร์ฮอลใหม่ทั้งเครื่องอะครับการที่จะทำรถคันหนึ่งเนี่ยให้เปลี่ยนอะไรเป็นของใหม่ทุกชิ้นเนี่ยมันจะเกินมูลค่ารถครับยิ่งเป็นรถมือสองเนี่ยน่าจะไม่คุ้มครับเพราะพวกที่ทำเนี่ยมักจะย้อมหรือทำแค่บางส่วนให้มันพอไปได้มันก็จะมีภาพที่ฟ้องออกมาถ้าเราค่อยๆสังเกตดูให้ละเอียดแต่ก็ไม่ต้องระแวงรถทุกคันจนชีวิตนี้จะซื้อรถมือสองไม่ได้นะครับ <laughs> เราก็แค่พอดูไว้เป็นสังเขปครับไปดูรถจริงดีกว่าครับแต่รถที่เรามีเป็นรถธรรมดาครับเอาดูรถธรรมดาเปรียบเทียบกันครับ เราลองมาดูรถที่มันปี ลึกหน่อยนะครับ ปีคันนี้ปี15ครับไม่ได้จมน้ำนะครับรถปกติแต่ว่าทำไมผมเลือกคันนี้มาเพราะว่า รุ่นนี้ มันมีอายุในระดับหนึ่ง มาถึงปัจจุบันก็ ร่วม10ปีแล้วฉะนั้นถ้ารุ่นนี้มันโดนน้ำหรือมันอยู่ในน้ำเนี่ยมันเริ่มจะเห็นได้ง่ายครับ ถ้ารถปีใหม่ๆด้วยการชุบกันสนิมถ้ารถแค่ปีครึ่งปีอะไรเงี้ยมันจะไม่เห็นแต่ถ้ารถร่วม10ปีมันจะเริ่มชัด คือดูตรงจุด ที่เป็นรอยเชื่อมต่อต่างๆครับ แล้วก็ต้องพยายามไปดูซอกข้างในครับ อย่างเงี้ยยังเดิมนะ ถ้ามีคราบขี้โคลนนะครับ หรือเป็นรอยสนิมเนี่ยใช่เลยครับต้องระวังครับถ้ารถมันจมน้ำมานะล้างแล้วมันไม่สามารถเข้าไปทำสีได้ครับนี่แล้วก็จุดที่สังเกตง่ายๆครับอย่างข้างฝากระโปรงนะครับด้านในเราต้องส่องเข้าไปครับ นะว่ามันจะมีคราบโคลนอยู่ไหมเพราะตรงนี้มันล้างได้ไม่ละเอียดครับแล้วก็ไม่สามารถ เข้าไปในทำสีได้เพราะเครื่องมือมันพ่นเข้าไปข้างในไม่ได้ฮะนี่ครับ ยางกันเสียงใต้ฝากระโปรงครับกันความร้อนนี่ครับพวกผ้าพวกนี้ครับมันจะต้องเป็นของเดิมถ้าเป็นพลาสติกมาที่มันไม่ใช่ของโรงงานก็สังเกตไว้เฉยๆแต่อาจไม่ใช่ทุกคันนะครับคือทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันต้องเริ่มเกิดความสงสัยก่อนแล้วค่อยไปดูขนาดนั้นอย่างเช่นเล่มรถมันแจ้งหายแจ้งชำรุดนะฮะแจ้งหยุดใช้ หรือเช็คประกันแล้วมันมีการคืนซากเคลมน้ำท่วมอะไรเงี้ยครับมันไม่ได้เงื่อนไขเดียวกันทุกคันเพราะว่าแล้วแต่มูลค่ารถครับบางคันมันไม่มีประกันมันก็ไปเช็คประกันมันก็ไม่เจอฮะ ก็ดูตัวรถเป็นหลัก เนี่ยครับแล้วก็ซอกด้านในอ่ะดูต้องทั้งซ้ายทั้งขวาครับ ถ้าอายุรถมันเยอะๆหน่อยนะครับยิ่งสังเกตง่ายเลยครับตรงบานพับประตูครับมันจะเริ่มมีสนิมครับ ถ้ามันแช่น้ำเป็นอาทิตย์นะฮะถ้ารถมันจมน้ำมามันก็จะสังเกตได้ฮะ แล้วก็ ตรงขอบบังโคลนด้านในครับลองเอามือลูบครับตรงนี้ครับ จะต้องไม่มีคราบโคลนหรือคราบสนิมถ้าพรมมันมีกลิ่นเหม็นอับอ่ะใช่เลยครับนะและถ้าเปลี่ยนพรมใหม่ที่ไม่ใช่พรมเดิมมันก็จะไม่เข้ารูปเป๊ะ วิธีสังเกตพรมเนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ภายในครับเพราะว่าถ้ารถจมน้ำมาอุปกรณ์ภายในโดยส่วนใหญ่มันจะใช้ไม่ได้แล้วครับเสียทีนี้ถ้าเขาจะไปหาคอนโซลใหม่ของคอนโซลชิงกงอะไรมาพวกนี้มันก็จะไม่เข้าชุดกับของเขาพอดีเป๊ะมันก็จะมีพิรุธครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สังเกตได้ง่ายครับก็คือรางเบาะครับนะมันจะมีชิ้นส่วนที่เป็น เหล็กอยู่ครับพวกนี้มันจะต้องขึ้นสนิมยิ่งรถ9ปี10ปีนี่เป็นง่ายเลยครับ อย่างเงี้ยรถเดิมๆนะผ่านไป10ปีมันยังอยู่ดีครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในความชื้นนานๆนะมันใช้งานปกติ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่นิยมดูแล้วมันก็พอดูได้ด้วยครับ ตรงพวกรอยต่อพวกนี้ถ้ามันเก่ามากๆแล้วมันไปแช่น้ำนะครับมันจะมีสนิมครับ แต่ถ้าเกิดรถปีใหม่ๆรถสักอายุปีเดียวนะครับไปแช่น้ำถ้าแช่แค่วันสองวันก็อาจจะไม่เป็นเท่าไหร่ฮะมันก็จะไม่ชัดแต่ถ้าอายุขนาดนี้เห็นชัดเลยครับ สำหรับที่ OPENROAD นะครับ รถแบบนั้นไม่ต้องมาหานะครับ ไม่มีครับ อย่างแรกเราไม่ได้เน้นถูกที่สุดครับเราไม่ได้แข่งด้วยราคาครับเราแข่งที่คุณภาพครับ รถเรา สวยชัดเจนทุกคันครับเราอธิบายจนเคลียร์ก่อนลูกค้าทำการซื้อขายนะฮะแล้วมาพบกับเดียได้ที่ OPENROAD นะครับ